อี พี สอง อาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยวัจฉสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิเต็งวะนาง อาทาคูนภัสสานาคาเวสลาสหตัชกากัมพลัสสะตลาอาคูอปายคาสหายติภิยามุนาทตัลลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอโรวโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวะนาง เยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานะคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนังอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสะสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวนทุจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุลขิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมคูปุลขิตานักขัตตานิปุลขิตวาอาภูมันทวาลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุลินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชลาภคิสิกขาริวะ อลิถกาจะโลชาจะอุมาปุภะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวัติโดที่มันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทะมนาภิกมุงภิกขุนังสมิเตงวะนาง สัมมนามหาสัมมนามนุสสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนบาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิเตงวะนาง สุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสะสหะโอทาตะไคหาปาโมคะ อาคูเทวาวิจักขนาสธามตาหะละคชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิเตงวะนาง เคมิยาดุสิตายมากัตถกาจยสัสสิโนสมิตกาลมัสเสถาจุตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกตังสมิเตงวะนาง สันเทเตเทวนิกายาสเพนะนัตตวันนิโนนามนวะยนะอากันชุงเยจันเยสสิสาสหะปวุฒาชติมัคคีลังอุคตินะมนาสวังทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตายทิมัตโตสหะสันนังกุมโลติโสจะโสปะคะสมิเตงวะนางสหัสสหมโลกมังมหาพมาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสติโสทัสเสถติสลาอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจจตวาคาหริโตปริวาริโต เตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมลาเสนาภิกามิปัสสกันหัสมันทิยังเอถาคันหัตถพันธถาลาเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเลธรรมโวมุจิตถโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินางตะละมหาจะตะลังกตวานะเพละวังยะถาปวุสโกเมโกธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวะเสสัจจสพังอภิญญายาวะขิตวานะจักุมาตโตมันตยิสัตถาสวเกสัสเรละเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะลงสุตวาพุทธศาสนังวิตะลาเกหิปะกามุงเนสังลมัมปิอิชยงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัตติโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปลกร นะโมเมพุทธเตชะสาลตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปะระเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพมะชัยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินทินทีชยชยขพลละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพระนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตะกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสัตตาชยชยจำปาทินาคะกุละคันถกชยชยคัชพลนตุลงสุกะละผู้ชงสิหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุตินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกลาศลัญญาภวะเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุลพุชเตชา ชยชยพัมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัตชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมะ มเหสุโลหโลหลินเทวา ชยชยพรัมมาสุลโขชยชยนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะ อคิวายโยจะปาชุโถกุมอโลทตะลัทธโก อัทารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสวกาสัพพาชยะลโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะสุติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยะมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาปมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุปนะคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจัปปะปิมะโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสิเสปะทวิโมคคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังข้าปโตปโมทัตติสุนักตังสุมะกลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุตุโตจะสุยิทังพมจาริสุปะทักขินังขยกมังวจากมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานะละพันตเถปะทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงทะเนอธิคตาทิคายุกาสถาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนละถายุตตะกะเลปวัสสันตุวสังวสาวะลาหกาโลคาจุปัฏฐวะ เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง